รายงานผลการพัฒนาโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ3ดาว โรงเรียนบ้านแหลมทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 โดยใช้นวัตกรรมแหลมทองโมเดล และวงจรคุณภาพของเดมมิ่ง PDCA โรงเรียนบ้านแหลมทอง ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลโนนก่อ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 70 คน ครูจำนวน 7 คน ผู้บริหารสถานศึกษา นางราวีวัน ลงชิน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านแหลมทอง เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ เน้นการจัดการศึกษาให้นักเรียนเป็นคนดีคนเก่ง และมีความสุข มีความรู้คู่คุณธรรม รักสิ่งแวดล้อม ใช้สื่อเทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ อัตลักษณ์ของโรงเรียนประพฤติดี มีวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม คุณธรรมอัตลักษณ์ สามัคคี มีวินัย ใฝ่สะอาด เกณฑ์การประเมินคุณธรรมระดับ3ดาว ประกอบด้วย4ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 โรงเรียน โรงเรียนบ้านแหลมทองมีการจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน เช่น มีการแบ่งเขตรับผิดชอบการทำความสะอาดในแต่ละวัน โดยมีกลุ่มนักเรียนแกนนำของโรงเรียนดำเนินกิจกรรมการตรวจเขตรับผิดชอบ และมีการมอบรางวัลสำหรับเขตรับผิดชอบที่มีคะแนนความสะอาดสูงสุดในแต่ละเดือน ทำให้โรงเรียนสะอาด บรรยากาศร่มรื่นเหมาะแก่การเรียนรู้ โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพ และแผนพัฒนาคุณธรรม ที่สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โดยมีการสรุปรายงานโครงงานคุณธรรมแต่ละระดับชั้น มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ในรูปแบบวารสารประชาสัมพันธ์สู่สาธารณะ ผ่านเพจ Facebook โรงเรียนบ้านแหลมทอง อย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนบ้านแหลมทอง สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษา และระดับเขตพื้นที่การศึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านแหลมทองมีการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสของโรงเรียนในการดำเนินงาน ตลอดจนได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในและภายนอก ด้านที่ 2 ผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ ด้านคุณธรรม โดยมีการจัดประชุมชี้แจงการดำเนินงานในด้านต่างๆ เพื่อให้คณะครูมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง และการแก้ในด้านต่างๆ ได้ทันท่วงที มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบ นำแหลมทองโมเดล และวงจรคุณภาพของเดมมิ่ง PDCA มาใช้ในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม การทำงานเป็นทีม ร่วมคิด ร่วมลงมือทำ โดยร่วมประสานงานกับทุกฝ่ายในทุกๆด้าน ผู้บริหารบริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้ รวมถึงประพฤติ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในและภายนอก โดยได้รับอวอร์ดในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านที่ 3 ครูมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม รวมถึงการจัดการเรียนรู้ที่ปลูกฝังและประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม ให้ความรู้นักเรียนในโรงเรียนได้เป็นอย่างดี รวมถึงการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานต่างๆ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรมได้ ตลอดจนได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงาน องค์กรภายในและภายนอก ด้านที่ 4 นักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมประเพณีท้องถิ่น กิจกรรมโรงเรียนสะอาดปราศจากขยะ กิจกรรมธรรมศึกษา และนักเรียนสามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรม โดยเข้าร่วมการประกวดแข่งขันโครงงานคุณธรรมระดับกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษา และระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีการสรุปความรู้จากโครงงานคุณธรรม และเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ โดยเริ่มต้นจากกิจกรรมโครงงานในห้องเรียนแต่ละระดับชั้น ประกอบไปด้วย ชั้นอนุบาล 2 และอนุบาล 3 กิจกรรมเดินอย่างมด ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กิจกรรมขยะในโรงเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมห้องเรียนสวยด้วยมือเรา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมหยอดกระปุก ยุค 5.0 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กิจกรรมห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 กิจกรรมกัลยาณมิตรจิตอาสา และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กิจกรรมพัฒนาจิตพิชิตขยะ ซึ่งการจัดกิจกรรมเหล่านี้เป็นการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แสดงถึงการเป็นผู้นำทางด้านคุณธรรม การสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วม อันก่อให้เกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น โรงเรียนบ้านแหลมทองขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ3ดาว เป็นอย่างสูง สวัสดีครับ